วันนี้เสนอคำว่าผัดกะเพราหมูสับค่ะทุกคน เริ่ม กระทะให้เดือดให้ร้อนค่ะ มานั่งซอยหน่อไม้ลงไปจ้า จะได้น่ากิน ซอยลงไปเลย เริ่มด้วยการปรุง น้ำตาล เดี๋ยวจะหวานเกินไป คนค่ะ มาทุกคน หน้าตาผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้หนูจะเป็นแบบนี้ค่ะ กินมาก ผัดกะเพราหมูสับหน่อไม้หนูเป็นแบบนี้จ้า